ของบ้านคนสวยอะคะ
สวยมากค่ะเจ้าของบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับลูกเกดนะคะที่ Healthy Me Phuket นะคะ วันนี้ลูกเกดจะพาไปดูบ้านนะคะ
คุณเจ้าของบ้านคะ
ค่ะ
ตอนนี้
Hello
ขายที่กี่ล้านคะ
เออ สองหลัง23จ้ะ
สองหลัง23 ล้านนะคะ
จ้า
โอเค พี่เพนนะคะ เจ้าของบ้านติดต่อได้ค่ะ
โอเค
จะมีบ้านให้หลังใหญ่สองหลังนะคะ ที่จริงมันเป็นบ้านสองชั้นนะคะ จะเป็นบ้านบนเขาวิวสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น โรงจอดรถนะคะ ของหลังนี้ แล้วก็อีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะมีสระว่ายน้ำด้านในนะคะ วันนี้เรารีบไป ทานหอยสะดุ้งนะคะ <laughs> เดี๋ยวลูกเกดจะส่ง ไม่ใช่จะส่งสิ จะลงรูปให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่า มีอะไรบ้างนะคะ เห็นไหมบรรยากาศบนเขาน่าอยู่มากค่ะ ยิ่งบนชั้น2นะคะ บรรยากาศดีนะคะ
ของบ้านคนสวยอะคะ
สวยมากค่ะเจ้าของบ้านนะคะ ใครอยากมาเป็นเจ้าของบ้านคนสวยคนหล่อคนต่อไปนะคะ <laughs> วิวสวยมากเลยค่ะ ข้างบนสามารถมองเห็นทะเลนะคะ ถ้ามองจากบ้านพี่เพนนะคะ อันนี้คือชั้น2นะคะ
ใครสนใจนะคะที่จะซื้อบ้านนะคะ วิวเขาสวยๆนะคะ มองเห็นทะเลด้วยนะคะ ก็ติดต่อลูกเกดได้นะคะ เดี๋ยวลูกเกดจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ จะซื้อไว้อยู่เองหรือปล่อยเช่าก็ได้นะคะ หรือซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าย่านนี้เนี่ยเริ่มมีนักธุรกิจนักลงทุนนะเข้ามา ซื้อบ้านซื้อที่แล้วก็ทำอสังหานะคะ ขายออกไปให้ ชาวต่างชาติหรือทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่อยากลงทุนนะคะ ต่อๆกันไปนะคะ บรรยากาศสวยวิวสวยค่ะ สวยมากนะคะ ยิ่งขึ้นไปชั้น2นะคะ บรรยากาศลมเย็นวิวสบายสบายมากนะคะ ก็พี่เพนก็อยู่คนเดียวนะคะ แก ไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> บ้านหลังใหญ่เกินนะคะ ตั้ง2หลังนะคะ สระว่ายน้ำก็ต้อง2สระนะคะ ก็อยากจะไปซื้อบ้านอยู่หลังเล็กๆด้านนอกอะค่ะ บ้านปลายชีวิตนะเนาะ อยู่คนเดียวมันก็เหงานะคะ <laughs> สาวโสด สาวโสด อยากขายบ้าน ใครนะคะ อยากเป็นเจ้าของคนถัดไปนะคะ ก็ ติดต่อลูกเกดได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกเกดพาไปนะคะ บ้านราคานี้นะคะ หาได้ค่อนข้างยากนะคะ อาจจะดูสูงแต่ว่าถ้าเทียบในอนาคตนะคะ หรือว่าขายก่อนช่วงที่โควิดจะเข้ามานะคะ ราคาสูงปริ๊ดปลิ้วเลยนะคะ ตอนนี้แกลดลงมาเยอะเยอะมากค่ะ จากเท่าไหร่นะ เกือบ 30 ล้าน แกลงมาที่ 23 ล้านนะคะ ก็คือราคาแบบว่าลงมาเยอะมากนะคะ เป็นช่วงที่ใครก็ได้ที่มีเงินนะคะ ก็คือสามารถซื้อ <laughs> โทษที ซื้อไปลงทุนได้เลยนะคะ ในอนาคตนะคะ ทุกอย่างพร้อมนะคะ พร้อมอยู่ค่ะ แค่มีเงินมาซื้อหิ้วกระเป๋า <laughs> มีรอเรือ รอหลิง หิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ มีบ้านให้2หลังนะคะ ถ้าจะซื้ออยู่เองนะคะ หรือว่าจะซื้อไว้เก็งกำไรไว้ขายต่อในอนาคตก็จะดีมากค่ะ เพราะว่าซื้อบ้านซื้อดินไว้นะคะ ไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนค่ะ ถ้าชอบนะคะก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกเกดจะลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ฝากไว้นะคะ กด Subscribe ให้ลูกเกดด้วยนะ บ๊ายบาย